พนังเก้าสยามนนท์คันที่สองเปลี่ยน
สยามนนท์คันที่สองเปลี่ยน
เพิ่มเติมเลขไมล์สี่เจ็ดหนึ่งศูนย์หกศูนย์สี่เจ็ดหนึ่งศูนย์หกศูนย์วยี่สิบสองศูนย์สองผู้ป่วยเวลานี้เปลี่ยน
ตามเลขไมล์สี่เจ็ดหนึ่งศูนย์หกศูนย์สยามนนท์คันที่สองไว้สี่สองศูนย์สองผู้ป่วยสูงที่พนังเก้าสิบแปด
ผู้ป่วยมันยังลุกเดินได้อะไรได้ไหม
อ้วก หลับอ้วกอย่างเงี้ยเลย
เหมือนถ้าปลุกให้ลุกยืนขึ้นได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ได้
ไปอย่างนี้เดียวได้ ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปสะพานนะ น้ำมาไปลูก น้ำที่หมด
ขออนุญาตใส่รองเท้านะคะ โอ้ย มีอาการเป็นไงป้า ปวดหัว ปกติมีโรคประจำตัวอะไรบ้างคะ
ความดันแล้วก็เบาหวานไขมัน
ความดันเบาหวานไขมันนะคะ ตั้งแต่อ้วกไปมีสลบ ตั้งแต่อ้วกไปมีสลบไปไหม ไม่มีนะคะ
ครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงยังพี่ส้ม ถึงชั่วโมงยัง ห้าโมง
ป้า ป้าลืมตาให้หนูดูหน่อย บ้านหมุน
ปวดหัว มีเช็ดตัวไปใช่ไหมมีไป ครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงยังพี่ส้ม ถึงชั่วโมงยัง ห้าโมง
ป้า
ออกมาเป็นคล้ายๆน้ำส้มอะค่ะ
เป็นเหลืองๆนะ
อ่าเป็นสีเหลือง
เหลืองเหลืองสี คุณป้าพลิกขึ้นมาครับขออนุญาตนะครับ เอาหมอนรองแกไปไป
พี่เบิ้มช้าหน่อยช้าหน่อยพี่ข้างหลัง โอ้ย สะพาน รอข้างหลังก่อนรอข้างหลังด้วยพี่ ค่อยๆนะ ล็อกแล้ว